ถ้าเกิดใน using clause คุณอ้างคอลัมน์อะไรในวงเล็บ ตอนนี้คุณอ้าง location ไอ ดี ใช่ไหมครับ คุณห้ามใช้ table alias นำหน้าคอลัมน์ที่อยู่ใน using clause เพราะฉะนั้นบรรทัดนี้นะครับทำให้เกิด error เกิด error เพราะ Oracle มองว่าใน using คุณใช้ location ไอ ดี แต่ใน where เนี่ย คือเล่นในไหนในคำสั่งนี้ทั้งหมดทุกจุดเลยนะ คุณห้ามนำ table alias มาไว้นำหน้าคอลัมน์ที่อยู่ใน using clause คุณลองคิดดูเดี๋ยวว่ามันผิดจริงป่ะ Location ไอ ดี นะเป็นคอลัมน์ที่มีอยู่แน่นอนใน table location และก็ table ชื่อ department ชื่อมันต้องเหมือนกันนะครับ ตามกฎของเขาอยู่แล้ว เขาไม่ยอมให้เอาชื่อที่เหมือนกันอย่างเงี้ยมาโชว์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็คิดว่าคุณก็ไม่ควรจะระบุนำหน้าลงไป เพราะว่าถ้าคุณระบุมันเป็นลักษณะที่เหมือนกับเปิดโอกาสให้คุณเลือกได้นะครับ หรือคุณจะจำไม่ง่ายเหมือนกับที่ผมบอกแล้วกันครับว่าคอลัมน์อะไรก็ตามที่อยู่ใน using clause อย่านำ table alias มาไว้ข้างหน้า ในคำสั่งนี้นะครับ ถ้าในคำสั่ง select ผมบอกว่า select L จุด city D จุด department name แล้วก็ comma D จุด location ไอ ดี อันนี้ผิดสองเด้งเลย เพราะมันบอกอยู่แล้วครับว่า elsewhere in this statement ห้ามทำอย่างนี้กับทุกๆส่วนของคำสั่งที่คุณเขียน แก้ไขยังไงครับอันนี้ก็ต้องเอาอะไรออกครับ ต้องเอา เอาไอ้นี้ออก ใช่ไหมครับ เอา D จุดออกคำสั่งนี้ถึงจะรันใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ คุณลองดูในในหน้าหนังสือหน้านี้ แล้วคุณดูด้านล่างของหนังสือดิครับ ด้านล่างของหนังสือมันเนี่ยมันจะมีstatement อยู่อันหนึ่งนะครับ บรรทัดสุดท้ายเลยอ่ะสามบรรทัดสุดท้ายเลยเห็นไหม Select first name D จุด department name D จุด manager ไอ ดี employee join department D using วงเล็บ department ไอ ดี เขาใช้ using clause เป็นไปตามกฎเลยคือห้ามใช้ table alias นำหน้า column department ไอ ดี ในส่วนใดๆของคำสั่ง select statement อันนี้นะครับ แต่ว่าคำสั่งนี้นะครับ ถ้าคุณดูที่บรรทัดคำสั่ง select นะฮะ select first name d จุด department name d จุด manager ไอ ดี คุณรู้ไหมครับว่าถ้าเกิดว่าคำว่า manager ไอ ดี ไม่มี d จุดนำหน้าคำสั่งนี้ก็ทำงานไม่ได้ เพราะอะไรครับ เพราะว่าคอลัมน์ manager ไอ ดี เนี่ยมันมีกี่ที่ครับ มีทั้งสองที่คือมีทั้ง table employee แล้วก็ department ถ้าไม่อ้างเนี่ยมันก็จะสับสนนะว่าคุณต้องการของใคร ตัวอย่างนี้ดีนะตัวอย่างนี้ดีนะครับ แต่ถ้าเกิดใน where คุณเขียนว่า where d จุด department ไอ ดี เท่ากับ ห้าสิบ อย่างนี้ผิด เพราะอะไรครับ เพราะว่าคุณดันเอาไอ้ table alias ไปนำหน้าอะไรครับ department ไอ ดี ซึ่งเป็นคอลัมน์ที่อยู่ใน using clause ตัวอย่างนี้วงๆเอาไว้หน่อยแล้วกันนะครับ น่าจะใช้งานได้ Natural Join พูดไป สอง ลักษณะ สอง แบบของ Natural Join แต่ว่าแบบที่เขา recommend ให้เขียน นิยมเขียนนะครับ แล้วเขาบอกว่าเขียนแล้วเข้าใจง่าย ก็คือการใช้ Natural Join แบบที่เรียกว่า on clause ผมเขียนแบบนี้ แล้วผมเชื่อว่าหลายคนก็จะเขียนแบบนี้ แต่เขียนยาวหน่อย Natural Join แบบนี้นะครับ Natural Join แบบ on clause เนี่ยมันมีข้อที่แตกต่างจากการใช้ using clause กับคำสั่ง natural join clause สองแบบแรกเนี่ยอยู่ข้อหนึ่ง คือเวลาจอยกันเนี่ยนะครับ คอลัมน์ที่นำมาจอยกันเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีชื่อคอลัมน์เหมือนกันไอ้สองแบบเมื่อกี้ต้องมีชื่อคอลัมน์เหมือนกันใช่ไหมครับ แต่แบบนี้ข้อแตกต่างคือชื่อคอลัมน์มันไม่ต้องเหมือนกัน แต่อย่างไรก็ตามกฎข้อที่สองประเภทข้อมูลของทั้งสองคอลัมน์ยังจะต้องตรงกันอยู่เห็นไหมครับสองแบบแรกนั้นชื่อคอลัมน์และประเภทข้อมูลต้องตรงกันเหมือนกันเป๊ะ แต่แบบที่สามนี้ชื่อคอลัมน์ไม่ต้องเหมือนกัน ประเภทข้อมูลยังต้องเหมือนกันอยู่นะครับเขาบอกว่าวิธีการใช้ on clause เนี่ยทำให้โค้ดเนี่ยดูง่ายขึ้นอ่ะจริงหรือเปล่า เรามาดูตัวอย่าง นี่ on clause ให้คุณลองคิดดูแบบนี้แบบนี้นะ เอาเทียบย้อนไปกับการใช้แบบ using clause ลองพลิกเทียบกันดูว่ามันเขียนต่างกันหรือไม่ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ using อ่ะมัน using แล้วคอลัมน์เดียวเลยนะ อันนี้ on select มายังเหมือนกันใช่ไหมครับ from employee e join นะฮะยังเหมือนกันกับ using แต่ว่าในนี้ครับ ใน condition ที่ใช้ในการระบุว่าเอาอะไร join กันเนี่ย on ต้องระบุคอลัมน์จากทั้ง table ซ้าย จากทั้ง table ขวาที่ใช้ในการจอยกัน และคอลัมน์ตรงนี้ผมบอกแล้วไม่จำเป็นต้องใช้ชื่อ department ไอ ดี เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเหมือนกัน แต่ขอให้ประเภทข้อมูลเป็นไงครับ เหมือนกัน อย่างไรก็ตามในการออกแบบฐานข้อมูลที่ดีทั่วไป ชื่อคอลัมน์ตรงนี้มันควรจะเหมือนกัน คือถ้าออกแบบแบบตามใจคุณตามใจผมตามใจเขามาจอยกันแล้วค่อยมาคุยกันทุกครั้ง ไม่มี standard อะไรเลย ผมว่ามันก็คงไม่ไม่ถูกต้องนะครับ อย่างนี้เป็น on คำสั่ง on clause คุณเห็นไหมครับ on วงเล็บเปิด e จุดวงเล็บปิด ผมจะบอกว่าวงเล็บไม่ต้องใส่ก็ได้ให้เขียนไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคุณเจอคนบางคนเขียนเขาไม่ใส่วงเล็บ on วงเล็บเปิด e วงเล็บปิดหลังเนี่ยเป็น option ใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ work เหมือนกันนะครับ การจอยแบบนี้นะฮะเป็นการจอยแบบคู่เดียว คือ table employee กับ table department จอยเป็นคู่คู่อยู่แล้ว เป็นแบบ two way จอยสองทางคู่กัน ถ้าเป็นการจอยแบบ three way ก็คือในคำสั่งดังกล่าว คุณจะต้องมี table นะฮะสาม table นะครับ ในหน้าถัดไปครับเขาพูดเรื่อง three way join three way join โดยใช้ on clause ทำไม three way นี่ไง table ที่ หนึ่ง ชื่อ employee join กับ table ที่ สอง ชื่อ department หนึ่ง กับ สอง จอยกันก่อน แล้วเอาผลลัพธ์ที่ได้จากการจอย ไปจอยอีกทีกับ table ที่ สาม ที่ชื่อว่า location จะเห็นว่าแบบนี้เป็นการจอยเกิดขึ้น สอง รอบ ในแต่ละรอบก็จะมี on clause ที่เป็นของตัวเอง on clause ตัวนี้ ในนี้ department ไอ ดี กับตรงนี้ คุณสังเกตจะต้อง เป็น D กับ E เท่านั้น จะเอา L ตัวนี้มาโผล่ข้างบนได้ไหม ไม่ได้ เพราะว่าในระหว่างที่คำสั่งที่ทำงานถึงจุดนี้ มันยังรู้จักแค่สอง table นี้เท่านั้น แต่พอมาข้างล่างนี้ เออ มันอ้างได้ดี เพราะว่าข้างล่างนี้มันเลยมาแล้ว มันยังอ้างได้ทั้ง E ทั้ง D แล้วก็ L แต่ในแบบฝึกหัดเล่มนี้เขาทำแค่ two way ข้อสอบออกแค่ two way แต่ว่าเราไปทำงานนะ ผมไม่เคยเห็น three way เลย ผมไม่เคยเห็น two way เลย four way ก็ไม่เคยเห็น นะครับ เปิดมา ช่วงแรก ๆ ของการทำแรกทำงานปีแรกเปิดมาเจอ ten way ตกใจสลบเลย ten way โอ้โห อะไรวะเนี่ยโค้ดพี่จอยขนาดนี้เหรอ นะฮะ งง เขาบอกโปรแกรมมัน error น้องแก้ ten way join สิบชั้น ผมก็เลยบอกว่า หลังๆ ผมไม่ใช้หรอก ten way ผมพยายามจะแยกมาเขียนเป็น procedure รับค่าแล้วก็ส่งค่ากลับมาจอยกัน อะไรอย่างเงี้ย อีกเทคนิคหนึ่งนะ คือพอ ten way แล้ว ผมแก้ไม่ไหว แล้วผมก็เชื่อว่าถ้าผมแก้ได้ แล้วผมไม่อยู่ให้ข้างหลังมาแก้ ให้น้องจบใหม่แล้วไปแก้ที่ผมทำต่อ เพราะมันเขาจะยากนะ เพราะว่าธรรมดาเราจะเป็นคนที่ไม่เคยทำ document เลย แล้วอย่ามาถาม เพราะว่าแก้เสร็จแล้วจะจำไม่ได้ด้วย มันเป็นประเด็นอย่างเงี้ยเดเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามหาวิธีอื่นนะ ยากนะ อันนี้ต้องระวัง การจอยเวลาใช้งานยิ่งจอยมาก ๆ เท่าไหร่เนี่ยเอ่อก็ต้องระวังเรื่อง performance เพราะมันจะลำบาก ให้ลองไปหาดู ถามว่าการจอยเนี่ย table A จอย B ควรจะเอา table A กับ B เนี่ย เอา B ไว้ซ้ายหรือเอา A ไว้เอา B B ไว้ซ้ายหรือ A ไว้ซ้าย A จอย B หรือ B จอย A อะไรดีกว่ากัน หรือพิจารณาจากอะไร เช่นจำนวน record ใน A น้อยกว่า B หรือ B น้อยกว่า A เราไปหาดูนะ หรือปัจจุบัน ไม่มีผลแล้วสำหรับเรื่องนี้ เราไปหางานวิจัยอ่านดูก็ได้ Table อย่างเงี้ยมันจะเป็น Table ที่ออกแบบมาลักษณะที่ข้อมูลเป็นโครงสร้างแบบต้นไม้ หรือเป็นสายสัมพันธ์ เช่น เคยทำ Table นะครับเขาเก็บประวัติของบุคลากรในวงตระกูลอ่ะผมจำไม่ได้นานละ มีโอ้โห เหลนโหลนเหลนหลาน พ่อปู่ทวด พ่อของทวด ปู่ของทวด แล้วค่อยทำแบบออกมาว่า มันหลายสายมากเลย เหลนคนนี้ มันมาจากข้างไหน อ่าหรือว่าในการผลิตสินค้าแบบลายสินค้าที่มันแตก line product แตก A เป็น เอ หนึ่ง เอ สอง ย่อยย่อยย่อยอ่ะแล้วก็หาย้อนกลับ นะฮะเช่นกันในนี้ก็มี table employee ก็สามารถแตกย้อนกลับได้ เช่นหลักการง่ายๆนะ ถ้าเกิดผมเอา table มาหนึ่งอัน ผมต้องการจับ self join ผมจะวาดรูปมันมาเป็นสอง table ผมไม่คิดในสมองอะ่ะ ผมวาดรูปเอา คิดแล้วปวดหัว วาดรูป table employee วาดมา วาดอีกข้างหนึ่ง แล้วตั้งชื่อเล่นว่า employee ฝั่งนี้ตั้งชื่อใหม่ว่า worker ฝั่งนี้ตั้งว่า manager แล้วแต่คุณจะตั้ง A ตั้ง B ก็ได้ แล้วก็วาดรูปมองเอาไว้ แล้วผมก็มอง อ๋อ employee ไอ ดี จริงๆแล้วเนี่ยในแต่ละ record นะ เช่น employee เบอร์ ร้อยสอง ชื่อดือฮันส์นี้นะครับ เขามี manager ไอ ดี เบอร์ หนึ่งร้อย จริงๆแล้วไอ้ manager ไอ ดี เบอร์ หนึ่งร้อย ถ้าถามผมมัน self join วันนี้ไอ้นี่นี่เอง Manager ไอ ดี มันไม่ใช่ใครหรอกครับ มันก็คือพรรคพวกเรานั่นเอง ก็คือหมายเลขพนักงานนั่นเอง แต่เพื่อความสะดวกผมขอวาดสอง table อย่างเช่น เบอร์ หนึ่งร้อยเจ็ด ชื่อ Lawrence มี Manager ไอ ดี เบอร์ หนึ่งร้อยสาม ผมอยากรู้ว่าเบอร์ หนึ่งร้อยสาม เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะชื่อจริงเขาชื่ออะไร ผมก็เอา หนึ่งร้อยสาม ไปหาที่ไหนอะนี่ก็เลยรู้เลยว่า อ๋อ Lawrence เบอร์ หนึ่งร้อยเจ็ด มี Manager ไอ ดี เบอร์ หนึ่งร้อยสาม ชื่อของเบอร์ หนึ่งร้อยสาม คือชื่อนี้ ไม่กล้าอ่านชื่อเขาเพราะว่าไม่รู้เขาชื่ออะไรกันแน่ คุณว่าเขาชื่ออะไร อย่างผมอ่านเลยผมไม่รู้ว่าไอคนนี้ชื่ออะไรยังงงๆเลย R A J S ชื่ออะไรวะเมื่อวานมีน้องคนหนึ่งบอกผมคนนี้ชื่ออะไรนะ มูโลกตอะไรเนี่ยนะไอเนี่ยเนี่ยไอตัว M เนี่ยคุณลองดูแล้วกันผมว่าฟังแล้วงงๆนะเคยไปสอนที่อีสานนะสอนนักเรียนลาวเป็นนักศึกษาจากประเทศลาวมาเรียนแต่ว่าสอนที่อุบลสอนอย่างเงี้ยเขามาอ่านชื่ออาจารย์ครับนักนักพนักงานคนนี้ชื่ออะไรโมลกโอ้โหคุณผมฟังแล้วยิ่งจะเวียนหัวไปใหญ่เลย คือคนลาวพูดภาษาอังกฤษอะจะฮะไม่เข้าใจเลยนะทีนี้ใน สอง อันนี้สอง table นี้ก็จะมีคอลัมน์ที่สัมพันธ์กัน ก็คือคอลัมน์ Manager ไอ ดี และ Employee ไอ ดี ใช่ไหมครับ แต่ว่าค่าของข้างในของคอลัมน์มันเป็นค่าที่จับคู่กันได้ ผมสามารถเขียนคำสั่งแบบนี้โดยใช้ on cross นะ natural join แบบ on cross เอามาสร้างเป็นการจอยอีกประเภทหนึ่ง เรียกว่า self join จอยตัวเองคือใช้ table เดียว ใช้ table เดียวในการจอยกัน table employee กับ employee แต่สำคัญคุณต้องตั้งอะไรครับ table alias ถ้าคุณไม่ตั้งไหวไหมเนี่ย ไม่ได้เลย เพราะว่าชื่อ table ยังเหมือนกัน on อะไรครับ worker จุด manager ไอ ดี เท่ากับ manager จุด employee ไอ ดี นะครับ self join ก็มันไม่ใช่เป็นอะไรที่ใหม่ หรือเป็นรูปแบบของคำสั่งที่ใหม่นะครับ เพียงแต่เป็นการระบุว่าเราใช้ table เดียวในการจอยเท่านั้นเองทำเป็น three way ได้ไหม ก็อาจจะได้ table เดียว self join แบบ three way ลองไปดูเพิ่มเติมนะครับ อาจจะมีคนเขาเขียนคำสั่งครับเขาออกข้อสอบก็คือ ให้ลองใช้ on clause using clause natural join clause รวมกันในคำสั่งเดียว เป็นแบบ three way เออข้อสอบเนี้ยข้อสอบ Certify มันมีแบบเนี้ยข้อหนึ่งยากดีนะคนก็จะท่อง natural join using on ออกข้อสอบมันเอามารวมกันสามแบบเลยข้อเดียวนะก็คนที่จำ syntax ก็ทำไม่ได้เลย ก็ต้องคิดอย่างที่เราเราคิดกันก็คือต้องจำกฎกฎแต่ละข้อเลยแล้ว apply นะครับ เมื่อกี้ที่ทำไปทั้งหมดนะครับ natural join ผมและตัวอย่างได้แสดง natural join โดยใช้เครื่องหมายเท่ากับเท่านั้นนะครับ เอาค่าของคอลัมน์มา mapping กัน คือเอาค่าที่มันเป็นไงกันครับ เท่ากันมาจับคู่กันใช่ไหมครับ จับคู่กัน ลักษณะที่ใช้เครื่องหมายเท่ากันอย่างเงี้ย จะทำให้การจอยนั่นนะครับ ที่เป็น natural join แบบนั้นเนี่ย เราอาจจะเรียกอีกประเภทหนึ่งของการใช้ operator เท่ากับนี้ว่า equal join คือการจอยโดยการใช้เครื่องหมายเท่ากับ แต่ว่ายังมีการจอยอีกแบบหนึ่งเราเรียกว่า non equal join เราสามารถใช้ on clause ของ natural join สร้าง non equal join ได้ เช่น ผมมีชื่อพวกคุณอยู่ตรงนี้ สมมุติว่ามีการสอบใช่ไหมครับ ผมไปสร้างอีก table หนึ่ง table ตัวนี้ผมชอบสร้างไว้ประจำก็คือ นักเรียนที่ได้ A จะต้องอยู่ช่วงคะแนน เก้าสิบห้าถึงร้อย B บวก เก้าสิบถึงเก้าสิบสี่ ฮะแล้วผมถามว่าใครได้เกรดเท่าไหร่ ผมเช็คได้ไหม ผมต้องเช็คเป็นช่วง เช่นคุณได้ เก้าสิบสอง ถูกไหมครับ ผมต้องเอาไปเช็คในระหว่างคะแนน เก้าสิบ ถึง เก้าสิบสี่ ถึงจะรู้ว่าคุณได้ B บวก การจอยแบบนี้เนี่ยคือคือมันไม่ได้เช็คค่าแบบ ตรงเป๊ะไง มันเช็คเป็นช่วง เราเรียกว่าการจอยแบบ non equal join เช่นรูปนี้ฮะ ผมถามว่า โลเลนส์ที่มีเงินเดือน สี่พันสองร้อย เขาเป็นพนักงานเกรดเลเวลไหน ในบริษัทเราเนี่ย สร้าง table ชื่อ job grade ขึ้นมา บอกว่าพนักงานเกรด A มีเงินเดือนอยู่ระหว่าง หนึ่งพัน ไม่เกิน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าเกินขึ้นมาเราเรียกว่าพนักงานเกรด B เห็นไหมครับ ถ้าผมต้องการให้คุณเขียนคำสั่งแสดงชื่อ แสดงเงินเดือน แสดงเกรดเลเวล คุณก็ต้องเอา สี่พันสองร้อย ไปเช็คว่ามันอยู่ใน ช่วงไหน การที่เอาไปเช็คในช่วงนี้ คุณคิดว่าใช้เครื่องหมายเท่ากับได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ ต้องใช้อะไรครับ between การใช้เครื่องหมายเปรียบเทียบอื่นๆ นอกจากเครื่องหมายเท่ากับ ในการจอย เราจะเรียกการจอยนั้นว่า non non ก็คือ non equal join ก็คือไม่ใช่เท่ากับ มากกว่าน้อยกว่า ก็ไม่ใช่เท่ากับละก็เป็น non equal join น้อยกว่าเท่ากับนะแต่ว่าตัวอย่างที่ง่ายที่ชัดที่สุดก็คือ between เห็นไหมครับ ตรง on cross ใช่ไหมครับ on e จุด salary between j จุด lowest salary and highest salary นะครับ เป็นการเช็คแบบ between เหลืออีกหน่อยหนึ่งนะคงจะจบบทนี้ก่อนแล้วค่อยตอนบ่าย ตอนบ่ายผม นี้ฮะ